เสียงดนตรีลึกลับ ผู้บรรยาย ไสยศาสตร์ คำนี้ชวนให้ขนลุกและตั้งคำถาม จอมขมังเวท พลังเหนือธรรมชาติ เรื่องเล่าเหล่านี้มีจริงหรือ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกไสยศาสตร์ ไขข้อสงสัยเกี่ยวกับพลังลึกลับที่อยู่คู่กับมนุษย์มานาน ภาพตัดสลับ ภาพสัญลักษณ์ทางไสยศาสตร์ หมอผี การทำพิธี ผู้บรรยาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ยังคงยังรากลึกในสังคมไทย และอีกหลายวัฒนธรรมทั่วโลก จอมขมังเวทคือบุคคลที่เชื่อกันว่ามีพลังพิเศษ สามารถควบคุมพลังงานเหนือธรรมชาติ หรือติดต่อกับโลกวิญญาณได้ ภาพตัด สัมภาษณ์นักวิชาการด้านมนุษยวิทยา หรือผู้เชี่ยวชาญด้านความเชื่อ ในทางมนุษยวิทยา เรามองว่าไสยศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งของระบบความเชื่อ ที่ช่วยอธิบายปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ เป็นเครื่องมือในการจัดการความกลัวและสร้างความหวัง ผู้บรรยาย แต่พลังเหนือธรรมชาติเหล่านั้นพิสูจน์ได้จริงหรือไม่ คำถามนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง วิทยาศาสตร์พยายามอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ด้วยเหตุและผล ในขณะที่ผู้ศรัทธาเชื่อมั่นในพลังอำนาจที่มองไม่เห็น ภาพตัดสลับ ภาพการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ภาพเครื่องรางของขลัง ผู้บรรยาย สิ่งที่สำคัญคือการใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อในไสยศาสตร์ การเคารพความเชื่อของผู้อื่น และการไม่เบียดเบียนใคร ก็เป็นสิ่งที่ควรยึดถือ ภาพเฟดเอาท์พร้อมดนตรีคลอเบาๆ ผู้บรรยาย โลกไสยศาสตร์ยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นหาต่อไป แล้วคุณล่ะ เชื่อในเรื่องเหล่านี้หรือไม่ จบ